สวัสดีครับนุโนนทองคนสร้างงานครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่5แล้วเนาะครับในโปรเจกต์นี้ ซึ่งคลิปนี้ผมก็สิมานำเสนอในการสานแหแบบบ่รูดเนาะครับ ซึ่งในการสานแหแบบปกตินี่ครับแบบไอ เกี่ยวรอบเดียวแบบนี้มันมีโอกาสหลุดนะครับ เนี่ยสานแบบปกติ ซึ่งการเกี่ยวแบบรอบเดียวนี่ มันสิหลุด เดี๋ยวผมสิ ดึงให้เบิ่งนะครับในการหลุดของมัน นี่ครับดึงแค่นี้มันก็สามารถหลุดได้แล้ว สามารถหลุดซ้ายหลุดขวาไปนี่ครับคือการไอ้ตาแหมันหลุดจะเป็นลักษณะนี้ เวลาเราไปใส่งาน สานแล้วไปใส่งานไปว่าน ปลาว่าน ปูว่านปลาเนี่ยมันก็สิ เวลาเราดึงซ้ายดึงขวามันก็จะมีโอกาสหลุดแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าแบบนี้เราก็ต้อง เขาเรียกว่าสานแล้วให้ไปถ่วงน้ำหนัก จักอาทิตย์หนึ่ง หดน้ำเศร้าแรง แล้วค่อยไปย้อมใส่งานมันก็จะมีโอกาสแก้ตาหลุดได้เนาะครับในสานแบบเกี่ยวแบบรอบเดียว ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับในการสานแบบ สานแหแบบบ่หลุดสิเฮ็ดลักษณะนี่เกี่ยวสองรอบ ตัวนี้อยู่แน่นเลย นี่ครับเกี่ยวสองรอบก็ สานแบบปกติแหละแต่ว่าในการตักได้เขาตักสองรอบ สานปกติ นี่ครับเขาสิตักไปสองรอบ แล้วไปเกี่ยวตาแห ก็ สานเกี่ยวก้อยปกติทั่วไป แต่ว่าเขา เกี่ยวสองรอบ ตัวนี้ข้อเสียมันก็สิ ซ่าแน่นะครับในการ สาน แล้วก็ในส่วนของปมมันสิ ใหญ่แน่จักหน่อย แต่ว่า บ่มีทางหลุดแน่นอนแน่น ตัวนี้บ่ต้องไปถ่วงน้ำหนักก็ได้สามารถย้อมไปใส่งานได้เลยใส่ลูกแห แล้วก็ไปใส่งานได้เลย สำหรับคนขยันสานเนี่ยเขา ก็สานแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับป้องกันแหตาหลุดได้ทุกตาเลยแต่แบบนี้ แต่ว่าขันไป เขาเรียกว่าไปเกี่ยวรอบเดียวมันก็มีโอกาสหลุดสูงนะครับถึงสีย้อมถึงสีทวงมันก็มีโอกาสหลุดคือกันคือเก่า นี่ครับข้อเสียมันออกสี เขาเรียกว่าปมใหญ่แน่จังหน่อย แต่ว่าก็บ่เป็นปัญหาหรอกครับแค่นี้ ตัวนี้เป็น ได้เบอร์6แหหาเส้นเนาะครับ เนี่ยครับผมดึงให้เบิ้งครับ เนี่ยบ่มีทางหลุดดึงแห้งปานใดก็บ่หลุดมีแต่สิขาด หลุดซ้ายหลุดขวาก็บ่ไป ดึงลงล่าง หลุดขึ้นเทิงก็บ่ไปนี่ครับ สิแน่นเลย เดี๋ยวผมสิไล่ไปเบิ่งตัวที่ผมสานใน เกี่ยวได้รอบเดียวนี่ครับ เดี๋ยวผมสิดึงให้เบิ่ง ซึ่งตัวนี้มันสามารถหลุดได้ครับเนี่ย ดึงนิดเดียวมันก็หลุดเลย ในการสานเกี่ยวก้อยตัวนี้ครับเนี่ยสามารถหลุดได้ นี่มันหลุดได้ครับ แต่ว่าในการสานเกี่ยวก้อยแบบ ตักได้รอบเดียวเนี่ยมันสิได้เร็วข้อดีของมัน ข้อเสียคือตัวนี้แหละครับ มันหลุดง่าย ซึ่งสานลักษณะแบบนี้ก็ต้องไปทวงก่อนทวงน้ำเฮาเอากระมัง สีใหญ่ๆแน่ ใส่น้ำเต็มๆแล้วก็ มัดใส่ ตรงแหนี่ครับตรงส่วนที่เฮาสานแล้วๆเฮา ก็ไปทวงน้ำแล้วก็หดน้ำหดเช้าหดแลงเพื่อเฮ็ดให้ ปมมันแน่น จักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เฮาไปใส่ลูกแหย้อมใส่ได้เลยครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปขอบคุณครับ